ทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งพรรคคุณผู้ชมคะพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะก็มีคำถามว่าในวันจันทร์ที่3ถึง4เมษายนเนี่ยค่ะที่เขาจะมีการเปิดรับสมัครสสเขตกับบัญชีรายชื่อ
ครับ
พลเอกประยุทธ์จะเดินทางไปให้กำลังใจหรือเปล่าล่าสุดนะคะพลเอกประยุทธ์บอกแล้วนะจะเดินทางไปให้กำลังใจด้วยนะคะโดยนักข่าวไปถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์ของพรรครวมไทยสร้างชาติว่าในวันที่3ถึง4เมษายนนี้เนี่ยจะเดินทางไปให้กำลังใจผู้สมัครของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะโดยพลเอกประยุทธ์บอกว่าก็คิดว่าน่าจะไปนะนักข่าวก็ถามว่าไปทั้ง2วันเลยหรือเปล่าพลเอกประยุทธ์บอกว่าเดี๋ยวดูก่อนถ้าไปก็ต้องลาราชการไปพอถามว่าวันเปิดรับสมัครเนี่ยพลเอกประยุทธ์จะขึ้นรถแห่ด้วยเลยไหม
อืม
นายกบอกเลยนะคะต้องไปทีละขั้นค่ะไปให้กำลังใจเขาก่อนแล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และก็ความจำเป็นตนเองเนี่ยไม่อยากจะให้มันเกิดความวุ่นวายค่ะ
ก็จะมีภาพความเคลื่อนไหวที่ในส่วนของผู้ที่สนับสนุนพรรคไปให้กำลังใจในผู้ที่เป็นว่าที่ผู้สมัครใช่ไหมครับจะมีจับเบอร์อะไรกันด้วยส่วนเรื่องของบัญชีรายชื่อของรวมไทยสร้างชาตินะครับซึ่งก็เจ้าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ลงใช่ไหมครับพลเอกประยุทธ์เองก็ถูกถามถึงเรื่องการจัดทำบัญชีรายชื่อสสของรวมไทยสร้างชาติเสร็จสิ้นเรียบร้อยหรือยังเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์บอกว่าเรียบร้อยก็อาจจะมีการแก้ไขมีคนลาออกมีคนย้ายอีกหรือเปล่าอันนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบอยู่แต่ทันเวลาอยู่แล้วนะครับถามต่อว่าการจัดทำบัญชีรายชื่อจะแบ่งอย่างไร
ค่ะ
มีรายงานว่าแบ่งเป็นสัดส่วนของพรรคแล้วก็สัดส่วนของนายกพลเอกประยุทธ์ตอบว่าอย่ามาบอกว่าเป็นสัดส่วนของใครพิจารณาคนที่ทำงานก็มาทำงานด้วยกันต้องดูว่างานมากงานน้อยใครควรอยู่ระดับไหนว่ากันไปตามความเหมาะสมให้ความเป็นธรรมกับทุกคนทุกคนก็อยากจะอยู่ในบัญชีรายชื่ออยากอยู่ในอันดับต้นๆแต่ก็ต้องดูที่ผลงานแล้วก็ต้องเป็นที่ยอมรับกันในมติส่วนใหญ่ด้วย
ค่ะแล้วถ้าไปดูเรื่องของผลโพลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆพื้นที่ที่นิด้าโพลเขาไปทำสำรวจเนี่ยนะก็จะพบว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยติด
ครับ
top five เลยนะคืออยู่ระดับ1ใน5ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยพอพลเอกประยุทธ์จะไม่ลงสสบัญชีรายชื่อก็มีความกังวลเหมือนกันว่าแล้วมันจะส่งผลต่อคะแนนนิยมของโพลต่างๆหรือเปล่านะคะล่าสุดค่ะทางด้านของคุณสุวิชาเป้าอารีนะคะผู้อำนวยการของนิด้าโพลค่ะก็ให้สัมภาษณ์กับเนชั่นทีวีต่อกรณีที่พลเอกประยุทธ์จะไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์นะคะคือส่วนตัวของอาจารย์เนี่ยเชื่อว่ากรณีดังกล่าวจะไม่มีผลต่อคะแนนนิยมค่ะในกลุ่มผู้ที่ให้ความนิยมกับพลเอกประยุทธ์นะคะทั้งนี้เนี่ยตนเองเข้าใจว่าเหตุผลที่พลเอกประยุทธ์ไม่ลงเลือกตั้งด้วยเนี่ยเพราะแกนนำของพรรคเพื่อไทยก็คือนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยแล้วก็นายเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็น2ว่าที่แคนดิเดตนายกของพรรคไม่ลงเลือกตั้งไม่ลงเป็นสสด้วยเช่นกันนะคะเพราะกติกาของรัฐธรรมนูญเนี่ยเปิดช่องเอาไว้ให้ส่วนตัวก็เลยมองว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะส่งผลต่อคะแนนนิยมต่อพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็ต่อตัวของพลเอกประยุทธ์ค่ะ
แล้วก็พูดถึงแคนดิเดตนายกเนี่ยนะครับก็ต้องจับตาในฝั่งของเพื่อไทยกันหน่อยเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวรอดูในส่วนของการประกาศรายชื่อที่ 3 ที่จับจ้องกันเนี่ยนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยที่มีกระแสข่าวออกมาว่าอาจจะเป็นลำดับที่ 3 นั่นก็คือชื่อของคุณชัยเกษมนิติสิริเนี่ยนะครับอยู่ในฐานะประธานคณะกรรมการของเพื่อไทยด้วยก็ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็น1ใน 3ว่าที่แคนดิเดตนายกนะครับคือถ้าเกิดถูกเสนอชื่อก็มีความพร้อมครับแต่จะทำได้ดีแค่ไหนคนอื่นเป็นผู้พิจารณาถามว่าถ้าเกิดพรรคเสนอมาจะตอบรับหรือไม่คุณชัยเกษมบอกแบบนี้นะครับหากพรรคเสนอ ก็ต้องน้อมรับเพราะพรรคคิดว่ามีความเหมาะสมถึงเวลาที่พรรคจะต้องพิจารณาคนที่เหมาะสมที่สุดในช่วงเวลานั้นอีกครั้งหนึ่งแต่ขณะนี้ยังไม่มีการทาบทามและพรรคเองก็ยังไม่มีการประชุมกรรมการบริหารพรรคแต่มีการพูดคุยกันภายในนะครับข่าวออกมาก็พูดกันไปและหากเขาไม่ให้เป็นก็ไม่ได้สนใจอะไรอาจจะสบายใจด้วยซ้ำ คุณชัยเกษมยังบอกด้วยว่ายังเชื่อนะครับว่านายกจะต้องมาจากพรรคเพื่อไทยเท่านั้นถ้าเกิดเราได้เสียงข้างมากแต่ก็ต้องรอความชัดเจนในวันที่ 4 เมษายนเคยบอกไปแล้วว่าพรรค ถ้าจะหาใครมาเป็นแคนดิเดตนายกคนที่ 3 เปิดชื่อคะแนนต้องพุ่งสูงปี๊ดให้คนคนนั้นเนี่ยเลือกหมายถึงว่าให้ประชาชนเนี่ยเลือกนะครับเพราะเราอยากจะได้คนที่ประชาชนต้องการครับ
ค่ะ